บัดนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ เก้า ที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena สิสัทธิงปัจจะมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจะโลกทูธาตูหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอต ทะโหสิอายังโข ภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาเวมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมะเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิสทัสสหิจะ โลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยยามะออุปสังกามิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปะสาเลยยะปสาริตังวา พาหังสัมมิเชยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปุ ปาตุ ละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหา อิมังธัมมสมยังทัก ขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิลักขันติ ปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเฉตวา ขีลังเฉตวาปรีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเช มะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลา จักขุ มตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิทุกขัง พุทธังสรณังคตา เสนเตคามิสันติ อปายะภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกายัง ปริรูปูเลสันตีติ อัตโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงตตีตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสันติ เสยยถาปิไมยหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิ กิตตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิ เททิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิ ตังสุนานะ ตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกะ โลทะ ภาสิสามีติ เอวัมตันพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกามนะ นุสกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพ พลัง ปหิตตามหา สมาหิตา ปุถูสีหาวะสันลีนา โลมหัสสาพิสัมพุโน โอทาตมะ นะสาสุทธา วิปสันนมะลาวิลา พิพินโย ปัญจสเต ยตวา วเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณัง อมนุสสานะทัสนัง อเปเกสตะ มัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพา ปุ ตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววิขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิราหิ อนุปุพพโส สัตตะ สัตตะสหัสสาวยขาภุมมา กาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเทวะ เหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะยสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลา ติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะยสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะยสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะยสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาขะหิโก เวปุลลัสสะวิเนสนัง พีโยนังสตะสหัสสัง ยักขานัง ปริลุปะยิรุปาสติ กุมพิโลราชขะราคะราชคะหิโก โสปาคะสามิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติ คันทัพพานาอธิปติมหาราชายยสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโห ตัปปสาสติ กุมพันธานัง อธิปติมหาราชายยสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายยสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปะ สาสติยักขานังอธิปติมหาราชายยสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทะตะลัตโถ ทิเขเนวะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจาตุโลทิสา ทัตทันละมานา อัตถังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโถจะกินนุคันทุ นิคันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจักอาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตปัญเยจะราชาโนคันทัพพาสห ราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคา เวสาลาสห ตัชชกา กัมพลัสสตะลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายยสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายาสาเตวนะมัชฌะปตา จิตราสุปันนาอิติเส เตสะนามัง อาภยันตนา อาภยันตทา นาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตา วชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา พาตะโลวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยยสิโน กาลกัญชา มหาพิสมา อสุราธานะ เวคสา เวปจิตติสุจิตติจุจะ ปะหาราโท มะนะมุจีสห สตัญจะปะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามานามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ราหูพัทธ มุปาขมุง สมโยธานิ พัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตา ตถาขมุง วารุณาวรุณา เทวาโสโมจะ ยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายยสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหสีสหลีจะ อะสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขันตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะ ลาหกา วสูนัง วาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรันทโททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวา อ ริทกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตะสัพเพนานันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สมนามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหะ ละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเยวายายัสสะ ยา อาคูเทวายายัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุโนอาคู เวคะนสาสหะโอทาคะโอทาตะไคยหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขณา ทะสทามัตตา หารัคชา มิสกาจะยยสิโน ทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยยสิโน สัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตา ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานานัตตะวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลัง โอคะ ติณมะนาวะลัง มนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวังอสิตาติตัง สุพรัมมาปะมะโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสห สันนังกุมาโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานัง มหาพรัมมา ภิติฏฐติ อุปชปันโน ชุติมันโตพิสมากายโยยยสิโส ทะเสเต ทะเสทะอิสลาอาคู ปัญเจกวะสวันวัตติโน เตจันจะ มัชชะโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเว สพรัมมะเก มาลเสนาอภิกามาปัสสะกันนะหัสสะมันทิยัง เอถะคันทะ หะทะ พันธะ ลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปาริวาเลทะ มาโนมุนจิทะ โกจินัง อิติตัทธะมหาเสโน กันนะหะเสนัง อเปยสิ ปานินางตละมาหันหัจจะ สลังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโกสวิชุโก ตถาโยปัจจุทาวัตติ สังกุโธอสยังวะเส ตัญจะสัพเพอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมา ตะโตทะอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอารัมปะมะกรุงสุตวาพุทธสะ สาสนัง วีตะลาเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิ อินชยุง สัพเพวิชิตาสังคามา พยาติตายะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ